สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีก EP นี้เป็น EP 1นะครับ ที่วันนี้จะมาประกอบแบตเตอรี่นะครับ ใส่รถไฟฟ้ากันนะครับ ตัวนี้ก็สั่งของมาก็เกือบครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้แบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่NMC นะครับ ตัวนี้ 3.7 โวลต์นะครับ ตอนนี้ซื้อมา 17 ลูกนะครับผม ก็จะใช้เป็นระบบ 60 โวลต์นะครับ กับรถไฟฟ้าที่ทำไป EP แรกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ด BMS นะครับ ก็ไว้สำหรับควบคุมนะครับ แบตเตอรี่นะครับ นี่จะเป็น 17S 50 แอมป์นะครับ ก็ก่อนจะใช้ก็ให้ตรวจวัดพวกพลังงานนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ว่ามันเท่ากันหมดหรือเปล่านะครับ ก่อนประกอบหรือไม่มั่นใจก็ให้ balance กันไว้ก่อนนะครับ มาลองวัดกันดูนะครับผมตัวนี้นะครับ จะวัดกันดูวัดดูขั้วก่อนนะครับ นี่ครับ จะได้ 3.75 นะครับ นี่นะครับ 2ใกล้เคียงกันครับ ให้ค่ามันใกล้เคียงกันที่สุดนะครับผมก็วิธีการวัดก็จะประมาณนี้นะครับผม วัดกันทุกเซลล์นะครับ แล้วดูขั้วด้วยนะครับว่าถ้าสับขั้วนะครับมิเตอร์จะขึ้นเป็นลบนะครับ อันนี้นี่ครับ ตอนนี้ผมใส่สับขั้วนะครับ จะเป็นลบนะครับ แปลว่าทางซ้ายนะครับจะเป็นขั้วบวกนะครับผมนี่นะครับนี่นะครับขั้วบวกก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ ไม่มีติดลบนะครับผมก็ในหน้าของแบตก็จะมีบอกให้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาประกอบทั้งหมดเข้ากันเลยนะครับผม การประกอบแบตนะครับก็จะมีเข้าสาย BMS นะครับ จะมีเส้นมาทั้งหมด 18 เส้นนะครับตัวนี้ครับ การประกอบให้เริ่มจากขั้วลบก่อนนะครับ โดยไล่จากขั้วลบมาขั้วบวกนะครับ ให้ครบกันทุกเส้นนะครับ จะครบ 17S นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวไปประกอบกันเลยนะครับผมเริ่มบอกไปแบตตัวนี้เป็นแบต NMC นะครับของ Microwatt นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่น้ำหนักเบานะครับ เบามากนะครับ จะมีสารน้ำมันนะครับ เคลือบมาให้ทุกตัวนะครับผม ประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วจะมารีวิวกันต่อนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับ